สวัสดีค่ะ เต้ยลาเสร็จแล้วนะคะวันนี้ เหมือนเดิมค่ะทีมกวาดขยะเป็นทีมของครูไก่นะคะ ทีมของครูไก่ทีม F นะคะเราก็จะกวาดกองไว้แบบนี้แหละ แบ่งเป็นทีมนะคะ ผู้ชายจะมี2ทีม ผู้หญิง1ทีมนะคะ น้องๆก็เก็บของกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะคะวันนี้ โอ้ยเขาเพิ่นกำลังขึ้นกับพี่น้อง เพิ่นก็ให้ไถให้หยังให้ตั้งเวที หอบอะไรมา
แช่น้ำแข็งแช่ของ
น้ำแข็งเหรอ แช่ของ เออ
แล้วก็ไม่อยากมีเรื่องด้วย
เออ
ให้กลับไปตัวเขา
หมดมาแต่ใส่อ่ะ หมดกาดอ่ะ
พูดอะไทยไก่ไก่
อะไร
พูดอะไทยไก่
ฮะ
ไทยไก่พูด
เอาบ่อยากหม่นเข้าไปแม่ก็เฝ้าเก็บแหม่
เอากันนะ มือมือยืนบนแตกประตู
ไม่เยอะหรอกมันไม่เห็น โอ๊ยกล้องไม่ได้ชัดขนาดนั้นจะได้ซูมไปแล้วเห็นขนาดนั้น ไปหาพวกน้องแบมน้องชูใจก่อนกำลังเก็บของ โอ้ยหมดขาดมา เอา
เยอะมาก
ไม่เยอะค่ะรุ่นนี้เปื่อย ใต้เวทีนะคะ ก็เก็บของใกล้จะเสร็จแล้วแหละใต้เวที นี่ น้องแบมทำไมได้ตุ๊กตาหมีภูน่ารักจัง เขาให้เหรอ น่ารักจัง ใครเอาให้นะ ทางนั้นก็กำลังเก็บของนะคะน้อง เอิญแล้วก็ น้องชูใจมีแต่คนถามหา
ว้าวค่ะกลางว่ะ ที่บ้านเจ้าของ เขาเก็บมาทะเลอย่าฟังให้เขาหลายสู ชูใจ
หาเก็บสารได้เลย
เวทบึงชุย อุ้ยยุกล่างไปไปละไป แต่ว่าห้องสวยเลยนะวันนี้เราเตรียมพร้อมนะ
ป้าดแม่ สบายขึ้นแม่ดิไม่ยื้อเลย
มันจะสีส้มทำไม
ไม่ยื้อเลยนะคะ
อ๋อมันจะมาหยือโอ้
อุ๊ยสวยมาก
มีลูก มีลูกตั้งชื่อว่ากามานะแล้วก็ชูใจ ผู้หนึ่งมักแกงผู้หนึ่งมักตีอีกผู้หนึ่งมักชุ่ม
นะคะ
เออแต่สู้จั่งซี้ล่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องไฟนิรุบลลำเพลิน Official โดยมีชูใจเป็นแอดมินนะคะ
ค่ะ
ซุ่มเห็นเขียวลางไปนี่
พี่พระเอกเขาก็น่ารักนะคะ
ทำไมผู้ติดตามคุณลดลงเหลือ 2,000 แม่นบ่ ตัวกูดีดี เอ๊ะ ไหนหัวเราะแบบเมื่อกี้มาสิ
ให้ไหนก่อน
หัวเราะแบบเมื่อกี้มา เจะมันหลายนะไอ้ลิงหน่อย นี่ลูกสิตั้งซื้อว่ากามานาชุดใจอีมานามันไปใส่วะ
อีมานามันไปใส่แล้วเหรอ
มานามันมาจู่โจมฉันแล้วมันกันหนี
เมื่อไหร่วะเมื่อก่อนฉันซูมจั่งซี้ล่ะซูมกับไอ้วัดเนาะก็ซูมเล่นหยอกกันนี่ล่ะ
เอานี่เรามานะน่ะโอ้กูจะชมคืนให้ดู
โอ้ย อันนี้ไม่ใช่มานะ
อันนี้อะไรมาอะไร
มาแล้วนะจ๊ะ
ส่วน
นางเอกฉันก็หนีล่ะเนาะ
ไผว่า
นางเอกหน้าเหยอฉันหนีแล้ว
อ๋อ
เอ้า
อ๋ออันนี้บ้านฮักน้องมานะ ใช่ เขาแจกชุดเบรกทุกคน
ขอบคุณนะคะเพราะว่านอนหลับหรือบ่รู้ยังได้ว่าตื่นขึ้นยังได้มันตั้งอยู่สองอัน
คือจั่งแนวถวายพระนี่ล่ะ
มีผู้ใด ไม่อยากแก้ปวดน้ำเด้
<laughs> ยอดยาแก้ปวดแต่ว่าก็เลิศเพิ่นเฮ็ดเลิศเพิ่นเอามีน้ำมีขนมมีนมแล้วก็ยา FC ทำเลิศมากขอบคุณ FC นะคะแบบว่าอุ๊ย รู้เลยว่าเราต้องการยาเพราะว่าไม่สบายไม่อะไร
ก็ได้รับเหมือนกันขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณที่แจกอุ๊ย
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะเจล่าเจครับเรียบร้อยแล้วกำลังเก็บของกันเลยนะคะทุกชีวิตทุกดวงใจฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
กินทุเรียนโชยมาแต่ไสอ่ะ
subscribe ช่องยูทูบไปนี่บุญ
ฉันคือทายจั่งซั้นบ่เป็นวะ
5 ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ
13 ชั่วโมง18 ชั่วโมงผ่านไป
ทายบ่เป็นแหมทายจั่งซี้แหม
700
ทายเจ้าของแหม
อย่าหาเหตุเสียใจอยู่นะ สู้ไหมสู้ใจ สู้ค่ะ โหตอนนี้มีอันยอดวิวไทยดีไปได้คนกับเบิ่ง700 14 ชั่วโมง18 ชั่วโมงพันไปกับ800
เออเพิ่นเข้ามาเบิ่งเราก็บุญแล้ว
เอาคลิปนี้ขอให้เบิ่งจัก30,000นะได้พี่น้องเด้อ
ตา
เดือนนี้ตอนนี้ได้แล้ว1,500ขอได้จัก2,000ก็ดีใจแล้วล่ะเบิดเดือน ผู้อื่นเขาได้อัน48 40,000 80,000แสนก็ซ้ำต่อฝ่ายนิรบลขอ2,000ก็พอ ตอนนี้ก็ดีใจแล้ว เอาบ่อีหลี
อีหลี
ตอนนี้แบบ บ่ได้ซีเรียสกับยอดวิวก็คืออย่างน้อยได้อัปเดตให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนะคะว่าฝ่ายนิรบลยังอยู่เด้อ
ไฟมันจะใหม่ถุงแล้วน่ะ
พี่น้องบ้านเฮา บ้านเข้มเพชรของเฮา
ไฟมันจะใหม่ถุงแล้วน่ะ
บักไฟบ่
เออมันจะใหม่ถุง
อุ้ยนี่ล่ะเนี่ยมันห้องไอ้ ไอ้บ้าฟิล์ม
<laughs>
ไอ้ลิงน้องโอ้มื้อนี้ได้ยินว่าบ้านฮักบักหลาเหมารถตู้บ่ลูก แจ๋วจักมื้อ
มือเดียว
มื้อเดียวจักบาท8,000กว่า
บ่
ไม่ใช่ว่า
3,000
อ๋อเหมาแค่แต่นี่ไปส่งงานนี่บ่
แม่นครับ เหมามือหนึ่งมื้อนี้
เออก็คือเหมาแต่นี่ไปส่งงานพี่น้องคันเหมาเต็มอย่างน้อย10
แม่นครับเหมาแค่
ชั่วโมงขึ้นไปเขาจะคิด2 มื้อเด้ เอามื้อหนึงก็ดีใจลูกหลานอย่างน้อยก็ได้นั่งตากแอร์ไปงาน
เอ๊ะ เอ้านึกว่าลูกสาวไปแล้ว เอเอนึกว่าลูกสาวไปแล้วที่แท้นางนอนอยู่ที่รถตู้เหรอ เอเอ
อะไรครับ เอเอ
อ้าวก็ได้กระเป๋างามแต่สู
ใน FC เอามาให้
ไม่ใช่รองเท้าแล้วเดี๋ยวเหยียบแก้ว โอ้ย
คือแฟบจักบาท
ได้ต้นขาดอีเหรอ
อ้าวนึกว่าลูกสาวไปแล้วว่าในไปตัวเนี่ย ยังอยู่รถตู้แสดงว่านอนอยู่เต็นท์เนี่ยเมื่อคืน เพราะว่า บอสโจบอกว่าน้องจะไปใส่เสียงวันนี้เลยพักผ่อน
ว่าตอนนี้เราก็จะอ่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายงานข่าวนี่รถน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ นี่เอาเบิ่ง
ช่วยด้วย
นี่ครูค่ะสวัสดีนะคะ
เอาก็กลายเป็นค้าตั้งกล้องแล้ววันที่นี่
เอาหลอกไป
เป็นตากล้องแล้ว
คืออยู่ในเนาะค่ะบักไงค่ะตังกอง
หลอกไปเงาค่ะ
แรง
อะไรเอ่ย
บ่เห็นถือหลายอันใช่ไหม
ของฝากของฝาก
แจกยาบ่
ลูกสาวนอนหาตื่นค่ะ
อุ้ย ลูกอมเพกเอาไหมอมคนละ
ไม่เอา
ครูก้าลูกอมไหมคะ
ไม่เอา
มันไม่ที่ล็อกแขน
300
แห้งอยู่แต่ว่ามัน
เงื่อนว่าไก่มันก็ต้องมีสายอ่ะ
หลาย
จังที่นี่สายผู้เขาแลนมาเสียเขาตีแลนสายมา
นี่
แลนสายมาให้เฮา ไปเล่นมือแรกนี่
เราบางบ้านถ้ามันบ่มีล่ะจ้ะ
แม่น เป็นบางพื้นที่ราศีสไลวะเห็นว่านอกนั้นในศรีสะเกษได้เบิด
เขา
ยกเป็นราศี
จะแล่นสายไว้แล้ว ของแต่ละพื้นที่น่ะ
เขาก็ไปเอาสายลงมา
แล้วก็เอามาต่อกับสายใหญ่
เอาหัว มาเสียบเราเตอร์นี่แหละเสียบสายนี่แล้วกล้องก็ขึ้นเลย เสียบไฟปุ๊บเข้ากับนั่นเลยเพราะว่ารหัสเขามีอยู่แล้ว
เพิ่นให้เราเสียบเองบ่บัดนี้หรือจั่งใด
แม่น
แต่ว่าให้ไปเอาสายมาจั่งซี้แม่นบ่
ไปหา ก็ให้อ้ายไปเสียบมื้อแลงเขาก็มีสายลงมาให้คือเก่า
เรา เขาเจ้าสิมาเอาโยงให้บ่หรือเราโยงเอง
เขาก็สิไปโยงสายไปให้แต่ละหม่องแต่ละพื้นที่ที่เขาไปเล่น
อ๋อ เขาไปโยงไว้ให้เราแม่นบ่
แม่น อันนี้เขาก็ไปเสียบได้เลย
ไคอยู่ดอกซะ เมื่อคืนมีแต่คนโหลดคลิปปรู๊ดปร๊าดนะคะ
เออ
ช่วงนี้คลิปเราก็จะอัปเดตตลอดเวลาค่ะ ถ่ายปุ๊บลงปั๊บเลยค่ะ
อันนี้ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้ที่เพิ่นสิไปอัปเดตความเร็วให้เพราะว่าเมื่อวานนี่มันแค่ 2.4
เออ
มื้อนี้เพิ่นสิไปอัป
เจ๊ปอเลาก็สูนอยู่ เอ้า ของเลาคือช้าบางคนก็ช้าบางคนก็เร็ว
เป็น 5G ให้เป็น 5G นี่
นี่นะคะ เราจะมี Wi-Fi ใช้หลังเวทีแล้วนะคะ
แม่น
ต่อไปนี้
เมื่อคืนเพิ่นตกลงกับบอสแล้วว่า อันหยังแบบไรเพิ่นคุยกันแล้วต่อไปเพิ่นก็สินั่น แต่ว่าเมื่อคืนนี่ เพิ่นเอาไว้หลังอาจารย์พี่นั่นบ่
เออ
ไอ้ล่องไปประมาณหน้ารถประมาณไอ้น้องเสือเหลืองน่ะ
เออ ได้อยู่แม่นบ่
มัน
ฮอดบ่
ก็ตัด
อ๋อ มันบ่ไกลปานใด
บัดนี้เพิ่น เมื่อคืนแค่ทดสอบ
อืม
เมื่อคืนแค่ทดสอบ
แต่สัญญาณก็เลิศเมื่อคืนนะ
แต่ว่ามื้อนี้แม่นเพิ่นสิไปอัปเดตใหม่อัปเดตความเร็วใหม่แล้วก็ระยะ การรับของมันให้ไกลขึ้น
เนาะ เวลาไลฟ์สดเรา เวลาเราไลฟ์สดย่างไกลไกล
แม่น แม่น ถ้าบ่ซั้นเพิ่นก็ติดตั้งสองตัวมีตัวหนึ่งแล้วก็อยู่เวทีตัวหนึ่งเพิ่นวางซั่น ที่คุยกันไว้แต่ว่าสำคัญคือเอาไว้หลังเวทีเพราะว่าทีมงานเรามันใช้หลาย
เลิ ศ แม่นทีมเรามันใช้หลายอยู่นี่
แม่น นี่แหละ
นี่นะคะ เรามี Wi-Fi ฟรีใช้นะคะ ขอบคุณบอสโจนะคะ ที่ประสานงานให้ เลิศมาก เราได้โหลดคลิป อัพคลิป ติดตามความเคลื่อนไหวแบบ real time นะคะ จะไปอาบน้ำละ เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำหรับเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อค่ะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ ลาด้วยภาพนี้นะคะ บ๊ายบาย แสงตะเวนจ่ายใช่